อี พี นี้เราพาทุกคนมาดูบรรยากาศ บ้านป่าบงเปียง อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่นะคะทุกคน ตอนนี้ มกราคมกุมภาพันธ์ตอนนี้เป็นเดือนเดี๋ยวนะมกราคมกุมภาพันธ์มีนาเมษาพฤษภาตอนนี้เดือนพฤษภานะคะทุกคน ก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้ เขายังไม่ได้ปลูกข้าวกันเนาะ แต่ว่าอันนี้เรามาสำรวจพื้นที่ก่อน ก็ บรรยากาศคือดีมาก แล้วก็ตอนเช้าก็มีแบบว่า หมอกแบบคลุมแบบสวยมาก เดี๋ยวเราจะเดินไปโฮมสเตย์ตรงนั้นกัน คือแบบเคยเห็นแต่ในวิดีโอที่คนอื่นเข้ามาเนาะ แล้วแบบว่า ก็คิดว่าสักครั้งหนึ่งเราต้องมาให้ได้อะไรอย่างเงี้ย เออ นั่นแหละ <sighs> ชอบจัง ชอบบรรยากาศแบบนี้มากเลยอะทุกคน มันแบบ สงบจิตสงบใจดี <sighs> สวยมาก ทุกคน ข้าศึกโจมตีเราหนักมาก อย่าเพิ่งมองหน้าเราแบบนั้นนะ โอเคทุกคนตอนนี้ก็ได้เวลาอันสมควรที่จะ ปิกเชียงใหม่แล้วนะคะ แล้วก็ เสพบรรยากาศสูดอากาศได้เต็มที่แล้ว แล้วเราก็จะกลับเชียงใหม่นะคะทุกคน เดี๋ยวตอนนี้คือยังไม่มีข้าว เดี๋ยวเดือนเขาบอกว่าเดือนมิถุนา ประมาณเดือนมิถุนา เดี๋ยวจะเป็นข้าวแบบเต็มตรงนี้เลย เดี๋ยวเราจะกลับมาใหม่นะคะทุกคน บายบาย บ้านป่าปงเปียง เดี๋ยวเดือนมิถุนาเดี๋ยวเราจะกลับมาใหม่นะคะ บ๊ายบาย